เฮ้ ค้างไว้ค้างไว้ ยอดเยี่ยม
วันนี้เราอยู่ที่เขาตีนไก่ครับ กับกิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์ เด็กตีนไก่ใส่ใจแยกขยะครับ โดยเราจะรวมเอาเด็กๆในเขาตีนไก่และพื้นที่ใกล้เคียงครับ มาสอนคัดแยกขยะ และนำขยะไปใช้ประโยชน์ครับ โดยวันนี้เนี่ยจะสอนให้เด็กๆเนี่ยเอาขยะทั่วไปมาทำเป็นก้อนหินยักษ์สำหรับนั่งพักผ่อนครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ ช่วงเช้าเนี่ยพี่ๆสตาฟก็มาเตรียมงานกันครับ โดยใช้พื้นที่บริเวณ เอช คิว เขาตีนไก่ ตรงข้างๆอาคารร้าง เพราะว่าบรรยากาศมันร่มรื่นดีครับ มีทีมงานสตาฟประมาณ สิบ คน ก็คือพี่ๆนักวิ่งเขาตีนไก่นั่นแหละ แล้วก็กลุ่มนักอนุรักษ์ชื่อว่ากลุ่มใบไม้ เมื่อเตรียมสถานที่เสร็จผมก็บรีฟเน้นย้ำสตาฟอีกครั้งหนึ่งหน้าที่ของแต่ละคนว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ปรับแผนหน้างานกันนิดหน่อยครับ
อ่ะปุ๊บลงทะเบียนเสร็จ ลงทะเบียนอ่ะใครเฝ้าจุดลงทะเบียนให้ให้เขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจนนะ เพราะว่าพี่จะเอาไปทำใบประกาศด้วย
ที่อยู่องค์หนักด้วย
ไปลงทะเบียนโอ๊ต
เขียนไม่เป็น
เฮ้ย เขียนให้เป็นได้ไง
มาก
ไปนั่งลงไปนั่งลงทะเบียน แล้วรับ
บอกมาบอกมาชื่ออะไร อ่ะฟิวกับพี่ เดี๋ยวเอาตีนไก่ก่อน
โอ๊ตใครลงชื่อแล้วมาใส่
ครับ
มาใส่สร้อย
สระโออ่ะสระโอดิ เออ เขียนได้นี่
นับดูลองลองลองนึกดูนะ ลองนึกดูนะ ให้ทุกคนนึกให้เวลาสักสองนาที ตั้งแต่เราตื่นมาเมื่อกี้เนี้ย เราสร้างขยะไปแล้วกี่ชิ้น อ่ะลองนึกให้เวลาหนึ่งนาที มีอะไรมั่ง
ใครร้อนขยับมาล่มๆเร็ว
เออหลบหลบแดดได้หลบแดดได้ ไม่ต้องไปอิงกับมันโต๊ะอะเลื่อนได้ครับเลื่อนได้
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนอดทน
ขั้นตอนแรกเนี่ยฐานการเรียนรู้แรกก็จะเป็นการให้ความรู้เด็ก ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากครับ ต้องสอนให้เขารู้ว่าอะไรคือขยะบ้าง และขยะมันมีกี่ประเภทจะแยกยังไง
คนคนผลิตถุงพลาสติกขึ้นมา คนผลิตกระดาษขึ้นมา คนผลิตทุกอย่างรอบตัวขึ้นมาแล้วทิ้ง แล้วเกิดเป็นขยะนั่นเอง แตะหูเพื่อนคนทางขวา ขวา
แตะแค่แตะแค่แตะแค่แตะ
แตะ
เฉยไม่ต้องบิด
บางคนแม่งถือโอกาสเลย
อ่า
แตะอะไรดีจ๊ะ
แต่อะไรดีล่ะ
แตะอะไรดีจ๊ะ
แต่อะไรดีล่ะ
แตะพี่ที่ผมยาว พี่ที่ผมยาวหนึ่งคนครับพี่ที่ผมยาวไปแตะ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 
น้องคนนั้นแตะได้แตะเพื่อน
สามสี่เอ้านวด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 ให้เพื่อนสบาย นวดให้เพื่อนผ่อนคลาย ลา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 ทั้งหมดกลับหลังหัน
แม่งแรงหวังเจอกู
มึงเจอกูด้วย
นวดนวดนวดให้เพื่อนสบาย นวดให้เพื่อนผ่อนคลายหลาน อุ้ยทำไมที่อะไร
มามา เนี่ย นี่มาตรงนี้มา นี่เลยเพียบเลย ตรงไหนอีกตรงไหนอีก ใครเจอขยะ
กลุ่มสองอยู่นี่
อ้าวกลุ่มสองมาหาพี่เร็ว
กลุ่มสองอยู่นี่กลุ่มสองอยู่นี่ถุงมือเอาไว้ใช้ก่อนถุงมือเอาไว้ก่อน
กลุ่มสองมีเจ็ดคนไปไหนหมดเจ็ดคนกลุ่มสองมานี่เร็ว
กลุ่มสองอยู่ไหนกลุ่มสองมานี่มากลุ่มสองขวด
ขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้
ทั่วไป พลาสติก ขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างเช่น
เช่นอะไร
ใส่ถุงมือก่อนเดี๋ยวเปิด
อันไหนอันไหนรีไซเคิลอันไหนขยะ
ถ้าเลอะใช้ที่คีบได้ลูกถ้าเลอะใช้ที่คีบ
ที่คีบที่คีบ
ถ้าเลอะใช้ที่คีบครับ
ที่คีบอยู่ไหนอะ
อันไหนขยะ
น้องลงมา เราทิ้งไปแล้วอะ แบบมันน้อยไปปะ
ไม่เป็นไร มามาเดี๋ยว
อันเล็กไปหน่อย ขยะเยอะเกิน
แต่พวกพี่
พ่อพ่อเขาเป็นช้าง
เฮ้ย อย่างนี้ถ้าถ้าพวกพี่มามาทำที่นั่งที่นี่เราก็มาช่วยได้เด็ก ได้ปะจริงมั้ยเนี่ย
แล้วเราก็ได้ก้อนหินยักษ์สำหรับนั่งเล่นหรือนั่งพักผ่อน วันนี้ได้กันมา สามสี่ ก้อนครับ รูปทรงอาจจะยังไม่สวยงามครับ
สวยงาม
มือใหม่หัดทำ เดี๋ยวเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็จะทำเป็นโซนสำหรับเพื่อนนักวิ่งมานั่งเล่น โดยเป็นโซนที่เก้าอี้ทำมาจากขยะทั้งหมด
สู้
พอเหนื่อยกันมาหลายชั่วโมงแล้วก็มาเล่นเกมแจกรางวัลแจกขนมครับ
มีไหม
น้องๆก็สนุกสนานกันมาก
นะแล้วหนมนะ สมุดวาดรูปไม่ใครอยากได้สมุดวาดรูป กลับไปพี่อู โอ๊ตกลับไป โอ๊ตกลับไปแล้วกลับมา
สุดแล้ว ตีนไก่ เฮ้ ตีนไก่ เฮ้ ค้างไว้ค้างไว้
โอเคครับ
ยอดเยี่ยม ตบมือตัวเอง
จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับกิจกรรมเด็กตีนไก่ใส่ใจแยกขยะ ใช้เวลาไปครึ่งวันพอดี ขอบคุณเพื่อนๆนักวิ่งที่ช่วยกันส่งขนมส่งอุปกรณ์การเรียนมาให้แจกน้องๆครับ เรายังคงจะ พัฒนาพื้นที่เขาตีนไก่แบบเนี้ยต่อไปทั้งเรื่องของเส้นทางวิ่ง แล้วก็กิจกรรมดีๆเพื่อช่วยเหลือชุมชนและเยาวชนในพื้นที่ ก็ฝากติดตามและช่วยกันสนับสนุนเขาตีนไก่ของเราด้วยครับ สวัสดีครับ